สวัสดีครับชาวอินเทอร์เน็ตอยู่กับผมต่อนะครับ 411 เล่นกินนะครับ และนี่คือเกม Cities: Skylines ใน part ที่ 7 นะครับ ระหว่าง part ที่ 6 ที่จบไปครั้งที่แล้วผมก็ รอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ให้เงินมันเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจราจรนิดหน่อยนะครับ โดยใช้ mod นี้นะครับ ถ้าเราใช้ mod นี้เนี่ยเราจะสามารถกำหนดได้นะครับ ว่า ให้เส้นทางไหนไปก่อน หรือว่าให้เส้นทางไหนรออะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือว่าไอตัวที่เป็น สีเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นทางที่ไปก่อนนะครับ ส่วนสีแดงหรือว่า ก็ต้องรอนะครับ หรือจะให้หยุดเลยก็ได้ครับ เปลี่ยนเป็น stop อย่างนี้ครับ ไอทางที่เข้ามาจะหยุดก่อนครับ แล้วถึงจะมาต่อครับ อันนี้ผมแค่ให้เขารอแป๊บหนึ่ง โอเค ก่อนอื่นเลยผมจะสร้างโรงเลื่อยเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้ เพื่อเพิ่มเงินขึ้นไปอีกนะครับ มาสร้างโรงเลื่อยกันเลย ปาบเขาให้2โรงติดกันไปเลยนะครับ แล้วก็สร้างแคมป์คนงานด้วยนะครับ นี่เป็นแคมป์คนงาน โหยังกับรีสอร์ท แคมป์คนงานนี่ดูสวยไปหรือเปล่า นี่เหมือนโรงแรมบนภูเขาเลยนะครับ เดี๋ยวชุมชนตรงนี้ทั้งหมดจะทำเป็นเขตอุตสาหกรรม ไม้แปรรูปทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะขยายออกไปจนถึงนู่นเลยครับ ในทั่วอาณาบริเวณในส่วนของ ด้านหลัง กำแพงน้ำนะครับ ทั้งหมดนี่ครับคูที่ว่าไว้กั้นน้ำสึนามิ จะเป็นเขตอุตสาหกรรมไม้แปรรูปทั้งหมดนะครับ เล่นใหญ่ไปเลยครับ จะให้ถนนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีทางแยกขึ้นไปด้านนี้กับลงมาด้านนี้ครับ ถนนตรงนี้ก็สามารถขยายข้ามตรงนี้มาได้ด้วยครับ ก็จะมีทางเข้ามาสู่ ทางรถไฟครับสองทาง ชุมชนนี้จะเป็นชุมชนเขต ที่ติดทะเลและมีทางรถไฟนะครับ ก็ต้องมีทางเชื่อมที่ดีครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะ แยกออกมาแล้วก็เป็นจังชั่นเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยที่จะไม่มีออกมาด้านนี้อาจจะไปด้านนี้ด้านเดียว ให้มันเชื่อมกันดีไหม ไม่ดีนะ การที่ถนนตรงนี้เชื่อมกันเนี่ย มันจะกลายเป็นทำให้รถติดในหมู่บ้านได้นะครับ ซึ่งเราจะไม่ทำอย่างนั้น เดี๋ยวจะขอแวะไปดูความต้องการของประชาชนสักหน่อยครับ การศึกษาผมควรมี high school ได้แล้วนะครับ ประชากรแถวนี้ก็ดูไม่ค่อย happy กันเท่าไหร่ด้วย เรื่องรถติดไม่มีปัญหาครับ เสียงดังก็ไม่รบกวน โจรยังได้อยู่ ตรงนี้ราคาสูงมากครับ หลังจากอิดออดมานานนะครับ ก็ได้เวลาดูแลประชาชนแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือ High School ครับ นี่เป็น High School แบบดั้งเดิม แล้วก็มี เป็นคล้ายๆเด็กช่างนะครับ หรือจะทำ Public Library ดี เป็น High School ไปเลยครับ ได้เป็นเรื่องเป็นราว คนจะได้เรียนหนังสือกัน จริงจังนะครับ นี่อยู่เส้นเมนเลย ตรงเขตชุมชนตรงนี้ครับ เผื่อต่อไปจะมีพวกรถไฟฟ้ามาลงตรงนี้ได้นะครับ โอเค high school เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ ดูดิพอเพียงพอหรือเปล่า เพียงพอครับ demand แค่200แล้วก็เป็นพวก park นะครับ เหมือนเดิมครับ สร้างสวน ให้อยู่ใกล้ทั้งสองหมู่บ้านที่สามารถเข้าถึงสวนสาธารณะได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ตรงเขตการค้าด้วย แหม demand ในเรื่องของบ้านเมืองนี่ บ้านเรือนนี่ไม่หยุดจริงๆ ตอนแรกผมตั้งใจจะเว้นตรงนี้ไว้ให้บ้านที่แบบแพงขึ้นนะครับ แต่ดูแล้วคงเว้นไว้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า demand มัน ยังสูงอยู่ ก็ สร้างไปเลยครับ ยังไม่ได้คิดนะครับว่าตรงนี้จะทำอะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ ตรงนี้ผมยังไม่มีไอเดียนะครับ ในตรงนี้ก็คือข้อหนึ่งก็คือเป็นโรงงานไม่ได้ แล้วก็ พอเป็นโรงงานไม่ได้เนี่ยก็เป็นบ้านคนได้อย่างเดียว อาจจะต้องมีถนนเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ เป็นโซนบ้านคนอีกโซนหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้ข้างหลังเชื่อมถึงกันหมด โอเคครับ ในเมื่อ demand ของบ้านคนยังไม่หยุดนะครับ ผมก็จะสร้างบ้านคนเพิ่มอีก สร้างในฝั่งที่ไม่ได้ติดกับถนนเมนนะครับ บ้านอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ Underhill Resident เขาว่างั้น ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นสนามเทนนิสนะ แต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วมันเป็น บาสเกตบอลนะครับ ก็ระหว่างรอเงินก็เดี๋ยวก็จะตกแต่ง ส่วนไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราปล่อยเวลามาสักพักนะครับ แล้วผมก็ level up แล้ว แล้วก็สามารถ สร้าง อุโมงค์หลบภัยได้นะครับ แล้วก็ ศูนย์แจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงทุนในส่วนนั้นนะครับ เพราะว่าภัยพิบัติเหมือนเป็นปัญหาต่อเรานะครับ เอ๊ะ น้ำเสีย มีน้ำเสียที่ไม่สามารถกำจัดได้นะครับ โอเค ผมคงต้องลงทุนในส่วนของการบำบัดน้ำเพิ่ม ถ้าอย่างนั้น ผมก็จะทำแบบ อีโค นะครับ โอเค ระบายน้ำเสียได้แล้ว หลังจากเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือว่าผม level up แล้วนะครับ แล้วก็สามารถ เพิ่ม area ได้นะครับ ซึ่งก็ตามที่คุยกันครับ เราจะเพิ่ม area ในส่วนนั้นนะครับ ส่วนด้านบนนี้ นี่ด้านนี้นะครับ ด้านสึนามิเลย ผมจะสู้กับมัน เดี๋ยวขอเช็คไอ้นี่อีกทีนะครับ ครับ ตามแผนก็จะเป็นงี้ครับ เมืองจะออกมาด้านนี้ แล้วก็ออกมาด้านโซนน้ำมันนี่นะครับ เป็นทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมน้ำมันต่อ ในอนาคตนะครับ ก็คือออกมาด้านนี้ ด้านทะเลนะครับ แล้วก็จัดการตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็จะขยายมาด้านข้างครับ เพื่อที่จะ ครอบครองธุรกิจน้ำมันนะครับ 6,600 จัดไป โอเค มีรถไฟแล้ว ทางรถไฟเข้าถึงแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องเตรียมการอะไรหลายอย่างเลย แล้วก็ โซนนี้นะครับ ผมตั้งใจเลยหมายมั่นปั้นมือ ตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆบ่อพักน้ำนะครับ ขนาดใหญ่ บ่อแรกนะครับ เป็นบ่อพักน้ำขนาดใหญ่บ่อแรกในราชอาณาจักรเรานะครับ เพื่อป้องกันสึนามิโดยเฉพาะนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้เลย ประมาณนั้นครับ โดยกว่าจะขยายเมืองไปถึงตรงนั้นเนี่ยคงต้องใช้เวลาอีกสักพักนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขนส่งมวลชนมาแล้วนะครับ มีรถบัสนะครับ แล้วก็รถบัสแบบ อีโคนะครับ เป็นไบโอ มีเรือ มี รถแท็กซี่นะครับ taxi station นะครับ แล้วก็ post service post office นะครับ ผมก็จะเอา post office เอาไว้ในทุกๆแหล่งที่เป็น ย่านการค้านะครับ ก็คือต้องมี post office เอาไว้ คนจะได้ส่งของกันได้ ในส่วนของย่านการ อ้าว ไฟไม่พอ ไฟไม่พอครับ เราต้องสร้างไฟฟ้าเพิ่มอีก ไม่มีปัญหาครับ ไฟผมเยอะมาก นี่ผมจะสร้าง เป็น โรงงานไฟฟ้าพลังงานลมนะครับ บนภูเหล็กไฟตรงนี้นะครับ เพราะว่าลมแรงมากๆ แล้วก็อนาคตก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ เป็นพลังงานอะไรก็ไม่รู้ เหมือนพลังงานน้ำผสมพลังงานลมผสมพลังงานแดดด้วย 18 เมกะวัตต์เลยนะครับ มีเขื่อนยัง มีเขื่อนยัง ผมว่าจะสร้างเขื่อนตรงนี้นะ แจ่มแมวอ่ะ ยังไม่มีหรอ คือหลังจากเราขึ้นภาษีโรงงานไปให้แพงสุดๆเนี่ย ดีมาในส่วนของโรงงานนี้ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ที่ผมจะทำก็คือจะทำเขตตรงนี้ ให้เป็นชุมชนที่สวยงามนะครับ มีสะพานลอย มีสวนทำให้ดูดีที่สุดนะครับ โอเค ตอนที่เราสร้างเมืองตรงนี้เราสร้างแบบหยาบมากนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะอยู่ในช่วงวิกฤต เศรษฐกิจสึนามินะครับ ทำให้การตัดสินใจหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างเหมือนถูกบังคับนะครับ พอหลังจากสร้างสะพานลอยแล้วครับ สิ่งที่จะทำต่อมาคือผมก็จะสั่งคนห้ามถนนอีกเช่น สั่งคน ห้ามคนข้ามถนนอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ให้ข้ามถนนนะครับ ให้ข้ามด้านนี้ได้ครับ แต่ไม่ให้ข้ามขวางถนนแบบนี้นะครับ ข้อดีของการไม่ให้คนข้ามถนนเนี่ย มันก็จะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายขึ้นนะครับ หมายถึงว่ารถก็จะสัญจรกันติดน้อยลงนะครับ เดี๋ยวต้องข้ามตรงนี้ด้วยนะครับ มีการเดินทางไปคอมเมอร์เชียลนี้นะครับ ต้องสร้างทางเท้าให้เขาด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะห้ามคนข้ามถนนตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะข้ามสะพานลอยกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ขวางทางรถ มีดีมานในส่วนของบ้านเพิ่มอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวผมที่ตรงนี้มันโล่งๆอยู่เดี๋ยวก็จะสร้างเป็นบ้านแล้วกันนะครับ แต่จะเว้นห่างออกมาจาก commercial นิดหน่อย เดี๋ยวก่อนนะครับ มี คนตาย แต่ไม่มีที่ลง <laughs> มีคนตายแต่ไม่มีที่ลง โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างที่ลงสำหรับคนตายนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เขาจะได้มีที่ลงกันนะครับ สองอันเลยไหม ไม่ได้ เงินหมด โอเค เดี๋ยวแถบนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนนะครับ ตามดีมานด์เลย ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ เราก็อยากจะอยู่เมืองที่มันสวยงามใช่ไหม งั้นเราก็จะมาแต่งเมืองของเราให้มันดูดีดีกว่า ไฟไหม้ รถดับเพลิงมาไม่ถึงเหรอ โอเคมานะครับ มาถึงอยู่ มาถึงอยู่ ก็โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็
The Forest Service has stated that there is a risk of an imminent forest fire in the area.
ฮะ
Residents are advised to avoid forested areas. A forest fire is raging in the area. Leave campsites and tree houses immediately.
ผมต้องตกใจไหมอะ ไฟไหม้ตรงเนี้ย <laughs> มันไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เป็นแค่อันเล็กๆ Forest Fire Forest Fire นะครับ ไฟป่านะครับ ก็ตลกดี แต่ว่ามันคงมาไม่ถึงเราครับ ก็โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ Elder Care โอ้ ต้องดูแลคนป่วย ผมก็ขยายในส่วนของพื้นที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นนะครับ นี่โซนนี้แล้วก็โซนนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งเมืองครับ ไม่ได้ทำอะไรแบบ เยอะแยะมากมายเลย นะครับ ระหว่างนี้ก็จะตกแต่งเมืองอีกนิดหน่อย แล้วเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ